ปิงเฟ็ดบึ๊บเนี่ยหนูปีเปื่อนเนี่ยเนี่ยปีเปื่อนเนี่ยหนูใบเปื่อนปิงเฟ็บุ๊บมันเองกระสเดย์ฮอลล์สตาร์อ้กล้าแหล่โอ้ไม่โอดโพดได้นี่โพดรู้นี่ผมเกิดจะบ้องจิเปียกี่เฮ้ยนี่โพดเนี่ยปีเปื่อนเนี่ยปีเปื่อนนี่ตบองกีคลาเนอร์จิเปียกี่โนนู่นี้โพดรู้โพดบานปีเปื่อนเนี่ยนูกับโพดปิงเฟ็บึ๊บไงแน่เพื่อละเงื่อ ກະ பேਤੀ ຫາនំនេះពោធិ៍២ពឿននេះ២ពឿនតแหน่งស្ិនពោធិ៍២ពឿនណាបងជ بية គេអើយពោធិ៍អើយពោធិ៍២ពឿនអូយเหนื่อยអាតាន់ชุดมุ่นบ้านនេះ5ពឿនມັນអរលេះតែ២ពឿនអរអូយអរមកទី២ពឿនรู้สึกតែยับจะนับโตออยเออเบาๆคราเนอร์ពង២ពឿនเออ อาแค่ไปมุนแม่งกะบพันห้าพันห้าไวยังไงโมชุนนี่ปีเปื่อนที่ร้อยเนาะเนาะเป๋าตังปีเปื่อนเนี่ยปีเปื่อนเองเตลูกกระเป๋าสตางหมมันจ้องยัยใหญ่ตัยเฮยใหญ่เฮยมันจ้องโชว์ผมเกิดเอปเป๋าตังเอปเป๋าตังมุนนองเปล่ากี่บานสแกนเฮยสแกนตีแจ้นน้ำมันตังกี่ยากนี่ใบย่างไอน้าโอนมาหนีมือนี่อันนี้มันมาเปพระเอเตอันนี้แกเอาจากกระเป๋าตังกางเกงกระเป๋าตังของเทมาลูกโมผมเกิดอิลอ้าวลูกไอมือเลยจะ คาความนี่อันนี้เกี่ยวกับกางเกงเปาตังบะพงเกิดแอปเปาตังมุนออกมาต่างกิยาลูกนใจโอ้ยกระมานนี่ลูกไอ้เมื่อเลยนี่นี่มาเพืผอบ้านติ่งโนมันแหละติ่งแต่ทูบ้านแหละเกี่าวกักางเกงเปาตังพงเกิดแอปเปาตังมันสิได้นี่มันมันกันอย่างมาเตนนี่กางเกงเปาตังมีนมมาเผยบ้านได้ตะกี้ได้ยังไงแต่มันโชว์ด้เดี๋ยโอ้ยมือซื่อๆนอนนายนอง